สวัสดีค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูปูก็จะมาสอนวิธี การคำนวณนะคะด้วยไฟล์กสตเนาะนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูในระบบของพวกเราก่อนค่ะนะคะซึ่งกรมก็ได้ออกแบบวิธีการคำนวณให้แล้วนะคะ เราก็จะมาที่ระบบบัญชีค่ะ มาที่งานบัญชีสิ้นปีค่ะนะคะแล้วก็จะมีรายงานการคำนวณเงินฝากกองทุนนะคะ เราคลิกเข้าไปค่ะ กดค้นหา นะคะ มันก็จะมีรายละเอียดนะคะให้เรานะคะตามตัวอย่างนะคะซึ่ง กรมก็ได้ออกแบบนะคะมาดูคำอธิบายที่มารายได้ก็คือ รายได้นะคะจาก รายงานรับจริงตามงบประมาณก็ตอนที่เราปิดบัญชีขั้นต้นนะคะ ค่าใช้จ่ายก็คือค่าใช้จ่ายยอดเบิกจ่ายนะคะ รวมยอดผูกพันแหล่งงบประมาณนะคะก็คือตรวจสอบได้ที่เมนูนะคะงบ ทั่วไปยอดเบิกจ่าย นะคะรวมกับช่องผูกพันนะคะก็เราไปตรวจสอบนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อเราได้แบบนี้ปุ๊บก็คือคนที่จะใช้จะสามารถใช้ ตัวเลขที่ส่งกองทุนได้เลยนะคะก็คือ เราจะต้องนะคะรายรับเราถูกต้องเนาะในระบบแล้วก็ รายจ่ายนะคะตามงบคงเหลือทั่วไปของพวกเราถูกต้องนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะทีนี้เราก็มาดูนะคะ วิธีการคำนวณด้วยไฟล์ Excel ก็จะมีแบบนะคะที่กรม นะคะได้นะคะก็คือ กองทุนนี่แหละนะคะที่ได้ออกแบบมานะคะก็ยกตัวอย่างเหมือนกสตนะคะก็จะมีหนังสือนะคะ ก็ลงวันที่ว ค่ะ สี่จุดเจ็ด ลงวันที่ สิบ ตุลาคมหกแปดนะคะอันนี้ตัวอย่างของอบตนะคะก็คือการส่งเงินกองทุนนะคะปีหกแปด ซึ่งอบจเนี่ยก็สามารถที่จะ จ่ายแบบ หาเพบินได้นะคะแต่อบตนะคะก็ ยังส่งแบบเดิมนะคะอบตก็ยังต้อง จ่ายเป็นเช็คนะคะ นะคะจ่ายเป็นเช็คให้กองทุนเหมือนเดิมแต่อบจเนี่ยจ่ายเพย์เมนต์ได้นะคะ ส่วนรูปแบบนะคะก็ปีนี้ก็เหมือนเหมือนเหมือนกันหมดแล้วนะคะคิดว่ารูปแบบนะคะก็เราจะออกแบบเดี๋ยวเรามาทำเพราะว่าแบบเราจะทำจะต้องมาทำก็คือสิ่งที่ส่งมาด้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็สิ่งที่ส่งมาด้วยสองนะคะแล้วก็ สิ่งที่ส่งมาด้วยหน้าสองนะคะก็คือรายละเอียดของมันนะคะตัวอย่างก็คือด้านรายรับนะคะแล้วก็ด้านรายจ่ายจริงประกอบนะคะ แล้วก็สรุปรายการการเงินกรณีก่อนหนี้ไม่ก่อนหนี้นะคะ นะก็คือแบบของปีหกแปดประมาณนี้นะคะซึ่งก็แปะไว้ในไฟล์แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการทำนะคะ ก็ในไฟล์ก็จะเดี๋ยวนะคะ คลิปก็จะอยู่ประมาณหน้านี้นะคะ แล้วก็จะมีขออนุมัตินะคะเดี๋ยวเราไปเอาข้อมูลจากระบบกันค่ะ เราก็จะมาที่ค่าระบบ New L S นะคะ มาที่ระบบรายรับนะคะ มาที่ระบบงบประมาณนะคะ โทษที มาที่รายงานค่ะ มาที่รายงานรับจริงตามงบประมาณนะคะ แล้วก็เลือกปี หกแปด ค่ะ เลือกเดือนตุลานะคะ จนถึงกันยา กดค้นหา ค่ะ เสร็จแล้วก็หน่วยงานนะคะ Export Excel ออกไปค่ะ Export Excel ออกไป นะคะ ก็เปิดใช้งานการแก้ไขนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาเมาส์มาจิ้มที่สามเหลี่ยมมุมบนซ้ายมือค่ะ คลิกคัดลอก นะคะ แล้วก็ไปเปิดไฟล์ค่ะ มาที่ชีต รายรับจริง ลา S นะคะ เอาเมาส์จิ้มที่สามเหลี่ยมมุมบนค่ะ คลิกขวาวางแบบรูปแบบ นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเอารายจ่ายจริง ลา S ค่ะ เราก็ไปที่ระบบ ลา S เหมือนเดิมนะคะ ก็มาเอารายงานจ่ายจริงตามงบประมาณนะคะ คลิกเข้าไป ก็เปลี่ยนปีมาเป็น หกแปด เหมือนเดิมค่ะ เลือกเดือนตุ เลือกเดือนตุลานะคะ จนถึงเดือนกันยายน นะคะ แล้วก็กดค้นหา Export Excel ออกไปค่ะ แล้วก็เปิดใช้งานการแก้ไข ขั้นตอนต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ เอาเมาส์จิ้มที่สามเหลี่ยมบนซ้ายมือค่ะ คลิกคัดลอกค่ะ มาเปิดที่ไฟล์ค่ะ มาที่ชีตรายจ่ายจริง ลา S ค่ะ เอาเมาส์จิ้มที่สามเหลี่ยมค่ะ วางค่ะ ทีนี้เราก็จะไปเอารายการการเงินก่อหนี้ ค่ะกับไม่ก่อหนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแพทเทิร์นให้พวกเราประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปเข้าระบบ New L S ค่ะ มาที่ระบบบัญชีค่ะ มาที่รายงานการเงินณวันสิ้นปีนะคะ ก็ ก็เลือกเป็นไม่ก่อหนี้ก่อนแล้วกันเนาะค่ะ แล้วก็จะเอาเฉพาะเงินงบประมาณค่ะ อ่าเราก็มาเรียกนะคะ รายละเอียดกงสองแล้วกันนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ เปลี่ยนเป็นปีหกแปด กดค้นหา ค่ะ แล้วก็ Export Excel ออกไป แล้วก็เปิดใช้งานการแก้ไข ทีนี้ก็หน่วยงานก็จะมี อ่า ไม่เหมือนกันนะคะ ก็ละแอดก็ อาจจะจิ้มแบบนั้นไม่ได้ ก็ให้เราพวกเราแบบนี้นะคะ คุมไปค่ะลำดับที่ คุมแบบนี้ แล้วก็คลิกขวาคัดลอกแต่ลองดูก่อนนะ นะคะ มาที่ชีตไม่ก่อหนี้นะคะ ก็เอาเมาส์มาแตะที่ลำดับที่คลิกขวาวาง วางตัวแรกนะคะ วางแบบนี้เนาะ เพราะนั้นถ้าพวกเรามีหลายหน้านะคะ ก็ ทำแบบเดียวกันค่ะ คือคลิกคัดลอกนะคะ แล้วก็มาวาง ขาต่อต่อกันเลยที่ชีตไม่ก่อหนี้ ทีนี้ถ้าเราบอกว่าในระบบเราไม่ถูกล่ะนะคะ ก็กรอกตัวเลขไปได้เลยค่ะ ที่สำคัญก็คือสิ่งที่เราจะต้องกรอกเลยก็คือ รายจ่าย นะ ประเภทรายจ่าย กรอกให้ถูกว่าเป็นค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะคะตัวนี้ก็คือที่สำคัญ โครงการก็อาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะคะแล้วก็เฉพาะรายจ่ายนะคะก็กรอกให้ถูกว่าเป็นค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างค่าครุภัณฑ์นะคะก็กรอกให้ถูกตามวจำแนกหนึ่งศูนย์เก้าห้านะคะ แล้วก็ตัวเลขนะคะส่วนโครงการอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ค่ะนะคะเราก็กรอกเพิ่มไปได้เลยนะคะ ยอดด้านล่างก็จะมีค่ะถ้าใครจะแทรกแถวเพิ่มนะคะก็ คลิกขวากดคัดลอกแล้วก็วางวางแบบแทรกเซลล์ที่คัดลอกนะคะ ช่องนะคะจะผลรวมไปด้วยนะคะ ต่อไปเราก็ไปเอาชีตก่อนนี้ค่ะ เราก็มาที่รายงานการเงินสิ้นปีเหมือนเดิมนะคะรายงานกันกรณีก่อนหนี้นะคะคลิกค่ะ แล้วก็มาที่กงหนึ่งนะคะเปลี่ยนปีงบประมาณเป็นหกแปด กดค้นหานะคะ เสร็จแล้วก็ให้ Export Excel ออกไปค่ะ เสียงจะเบาหน่อยนะคะเพราะครูปูหาหูฟังไม่เจอ เปิดใช้งานการแก้ไข นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ดูมันก็จะแบ่งเป็นสองชีตเนาะอืม อ่าแล้วก็ copy หน้าแรกนะคะก็คุมไปเหมือนเมื่อกี้อะค่ะ คุมไปให้หมดแบบนี้เนาะ แล้วก็คลิกคัดลอกนะคะเปิดที่ไฟล์ค่ะ มาที่ก่อนนี่เราก็เลื่อนไปด้านบน วางที่ลำดับที่ค่ะ คลิกขวาวางตัวแรกค่ะวางแบบรูปแบบค่ะ ต่อไปหน้าที่สอง ค่ะก็เหมือนกันไปเอาข้อมูล คลิกนะคะ มาต่อกันค่ะ วาง ก็เหมือนเช่นเดิมค่ะถ้าของใครระบบไม่ถูกต้องเราบอกเรามีมากกว่านี้หรือว่า ข้อมูลที่แสดงเนี่ยไม่ถูกต้องก็กรอกไปที่ตามที่หน่วยงาน ถูกต้องได้เลยนะคะแต่ที่สำคัญก็คือรายจ่ายต้องกรอกให้ถูกนะคะว่าเป็นค่าใช้สอยอะไรนะคะไม่งั้นระบบจะไม่ดึงข้อมูลค่ะ ทีนี้ต่อมาเราก็มาดูที่ชีตถัดไป อ่ารายรับจริงนะคะก็เช่นเดิมนะคะ เราจะต้องแปลงข้อมูลเป็นตัวเลขก่อนค่ะแล้วก็คุมไป แล้วก็จิ้มที่สามเหลี่ยมสีเหลืองแปลงเป็นตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายรับจริงรายจ่ายจริงอ่ะไม่ต้องแปลงทีนี้นะคะ เราก็รายจ่ายจริงปุ๊บเราก็เลื่อนมาที่เมนูรายรับจริงสองนะคะ ระบบก็จะดึงข้อมูลมาให้ก็คือตามไกด์ไลน์ที่ครูปูออกแบบไว้ แต่ถ้าของใครนะคะ มีรายการอื่นมากกว่าที่กำหนดก็คือขี้เกียจจะก๊อปให้แล้วนะคะ <laughs> นะเพราะบางทีรายได้เราพวกนี้ค่ะไม่เหมือนกัน เราอาจจะมีมากกว่าของครูก็ได้เนาะนะคะ อันนี้ก็จะมีมากกว่านะคะ เพราะนั้นเราก็เช่นพวกเรามีรายการรายรับอย่างอื่นนะคะ ก็ไป Copy ของพวกเรามา เช่นอากรประมงแบบนี้ อันนี้ประสานเซลล์อยู่เราก็เอาเมาส์ไปแตะแบบนี้นะคะ แล้วก็ไป Copy ที่ตรงแถบสูตรนะคะแบบนี้ แล้วก็คลิกลอกมา มาที่รายรับจริงนะคะ สมมุติเนาะอ่าแล้วเราก็มาวางนี้นะคะ วางแถบสูตร มาวางแบบนี้นะคะเออถ้ามีตัวเลขนะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นให้แบบนี้ค่ะนะคะนะอ่ะอย่างอื่นก็เหมือนกันค่ะ อย่างอื่นก็พวกเราก็เช่นเดียวกันหมวดอื่นนะคะ เราก็ไปกรอกนะคะอ่าเสร็จแล้วเราก็ดูนะคะ ตัวเลขที่ออกมาด้านล่างนะคะ เราดูว่าถ้าเรากรอกวางมาครบชื่อตรงอะค่ะ มันก็จะต้องตรงกันกับขอโทษทีนะคะ มันก็จะตรงกันกับข้อมูลนะคะ ก็คือช่องรายรับจริงราย S นะคะ ก็คือช่องนี้อ่าที่เราดึงระบบมาเราเช็คดูนะคะ ส่วนถ้าของใครบอกว่าระบบละแอดเนาะค่ะ ดึงไม่ถูกค่ะครูปูก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ที่ชีตเราดึงรายรับจริงละแอดกรอกตัวเลขตามที่ถูกต้องของท่านไปได้เลยค่ะนะคะ ที่ชีตรายจ่ายจริงก็เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้คอลัมน์ K นะคะ เราบอกว่ามันไม่ถูกค่ะที่ระบบมันดึงมานะคะ ก็แทนค่าตามที่ถูกต้องของท่านไปได้เลยค่ะต่อไปเรามาดูรายจ่ายจริงค่ะ รายจ่ายจริงก็ครูปูทำไกด์ไลน์เฉพาะของครูปูเนาะ ก็คือไม่ทันและเหนื่อยนะคะ เพราะนั้นก็เช่นเดียวกัน สมมุติว่าพวกเราอะค่ะ มีรายการงบกลางเนี่ยเยอะแยะกว่าของครูปูนะคะ แล้วก็เงินเดือนพวกนี้ค่ะ เยอะกว่าค่ะ ค่าตอบแทนพวกนี้เรามีอย่างอื่นมากกว่า เราดูช่องว่างค่ะ ที่ครูปูให้ไปนะคะ นี่ก็ไม่ได้ล็อกสูตรอะไรนะคะ เช่น เรามาดูที่รายจ่ายจริงค่ะ เรามาดูที่รายจ่ายจริงก็เหมือนเดิมเราแก้ได้หมดนะคะ สมมติ สมมติว่าอะไรดี อ่า สมมติว่า อ่าเรา copy แบบนี้นะคะ ต้องเอาเมาส์มาวางเนี่ย แล้วก็ไป copy คอลัมน์สูตร เพราะว่ามันประสานเซลล์ แล้วก็มาที่รายจ่ายจริงนะคะ ค่าตอบแทนแล้วก็มาวางค่ะมาวางเต็มสูตรวางธรรมดา สมมติว่าเราเป็นมีค่าอะไรนะ เงินค่าเช่าบ้าน อ่าเงินช่วยเหลือศึกษาบุตรแบบนี้ค่ะ มีอยู่แล้วเนาะ นะคะเออมีค่าอื่นๆนะที่มากกว่านี้นะคะเมื่อเรามาวางปุ๊บนะคะ โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลมาให้เรานะคะอันนี้เราไปมันซ้ำกันนะคะ นะเพราะนั้นเราก็กรอกได้เลย สมมติว่าเราบอกว่าค่าตอบแทนเนี่ยหนูมีมากกว่าค่ะครูที่กำหนดก็ไม่เป็นไรวิธีการก็เอามามาแตะที่บรรทัดด้านบนแล้วก็คลิกขวาคัดลอกค่ะแล้วก็วางด้านล่างวางแบบแทรกเซลล์ที่คัดลอกนะคะ วางแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ ก็ทั้งชีตรับจริงแล้วก็ชีตจ่ายจริงถ้าแถวที่ครูปูทำไว้ว่างๆค่ะไม่พอเราก็เพิ่มได้ได้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็มาดูด้านล่างก่อนมาเช็คก่อนก็ยอดนะคะก็ต้องเท่ากับยอดนี้นะคะสองยอดนี้ต้องเท่ากับที่รายจ่ายจริงรายแอสนะคะก็คือช่วงนี้ นะ ต้องเท่ากันค่ะ ยอดนี้ อืม ค่ะทีนี้เราก็โอเคข้อมูลเราดึงมาครบถ้วนหมดแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกนะชีตที่เราดึงมาทั้งหมดนะคะรายรับจริงรายแอดรายจ่ายจริงก่อหนี้ไม่ก่อหนี้แก้ได้หมดเลยตามข้อเท็จจริงของท่านก็แก้ไปเลยตามฟอร์มนะคะนี้เราก็มาดูยอดนำส่งกสตค่ะ ก็เมื่อเราไปทำรายการระบบถูกต้องแล้ว ระบบก็มาคำนวณให้นะคะถ้าของใครเอ่อมีแตกต่างเป็น ค่าเคลื่อนอยู่ศูนย์หนึ่งค่ะแล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาระบบหรือว่าเอา Excel ก็ได้นะคะแต่เวลาเรานำส่งเราเอา Excel นะที่ส่งส่งนะคะแล้วก็ส่งตามแบบค่ะที่ให้ส่งกองทุนไปนะคะระบบก็จะคำนวณให้เราออโต้ค่ะก็คือตามที่เราดึงมา ต่อไปที่สองก็คือชีตรายรับจริงนะคะอ่าเราก็ คลิกแสดงนะคะคลิกแสดงเฉพาะที่มีข้อมูลค่ะประมาณ แล้วก็พิมพ์ค่ะสิ่งที่ส่งมาด้วยก็ให้เรียบร้อยนะคะ นะคะแล้วก็ หัวก็จะเป็นไปทุกช่องนะคะทีนี้ถ้าเราบอกว่าหนูไม่เอาหัวนะที่สองก็แบบนี้นะคะมาที่เค้าโครงค่ะที่หัวเรื่องที่จะพิมพ์นะคะเราก็ delete ทิ้งไปนะคะก็ หน้าที่สองก็จะไม่มีหัวมีหัวเฉพาะหน้าแรกนะคะ ส่วน สิ่งที่ส่งมาด้วยนะคะก็จะกำหนดอยู่ใน หัวกระดาษท้ายกระดาษอยู่แล้วนะคะก็ต้องมาพิมพ์แบบนี้ ค่ะ ตะกี้เราที่มุมมองเนาะ มันก็จะมีหัวกระดาษท้ายกระดาษนะคะสิ่งที่ส่งมาด้วยเนี่ยค่ะ อ่าเราจะแก้ไขนะคะเราจะเอาตัวเลขเพิ่มเราก็มาแก้เนาะประมาณนี้แล้วก็กดตกลงค่ะ อันนี้ก็ทำไว้ตามรูปแบบของกลุ่มค่ะอ่าต่อไปชีตรายจ่ายจริงก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็จะส่งและเราก็คลิกเลือกตัวกรอกเป็นแสดงตกลงนะคะ แล้วก็พิมพ์ส่งไปนะคะประมาณนี้หัววิธีการก็เหมือนกันทุกช่องนะส่วนชื่อนะคะเราก็ไปกรอกของเราค่ะตามข้อเท็จจริงก็ไปกรอก ว่าใครเป็นใครนะคะ อ่าต่อไปชีตสรุปรายการการเงินนะคะ ระบบก็ดึงมาให้ออโต้เหมือนกันนะคะ เราก็แค่คลิกตัวกรองค่ะที่เรามีกดแสดงนะมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ส่งเสร็จครบถ้วนตามรูปแบบของกรมนะคะ ส่วนข้อมูลนะคะที่ตัวเลขตัวนี้ก็ให้พวกเราเติมเองนะคะ อย่างเดียวเลย เติมเองเฉพาะแค่ เพราะว่ามันเป็นข้อความที่แสดงรายการให้เห็นเนาะ เราก็ไปเอาข้อมูลมาจากรายการการเงินกรณีก่อนหนี้ไม่ก่อนหนี้นะคะ รวมกับเบิกจ่ายนะคะ มาบวกกันเนาะ ก็คือตามไฟล์ก็เอาช่องนะคะรายจ่ายจริงนะคะ รายจ่ายจริงก็คือตัวนี้นะคะสี่สามแปดสองหนึ่งนะคะก็ชีตรายจ่ายจริงไม่รวมกันก็ชีตนี้ค่ะ แล้วก็มารวมกันกับที่เราการเงินก็คือด้านบนเนาะเอา สี่สิบสาม ล้าน แล้วก็มาบวกกันก็ได้เท่ากับ หนึ่งศูนย์สองสองห้าร้อยนะคะมาบวกกันเนาะค่ะ ก็สองตัวนี้นะคะ ก็มาจากรายจ่ายจริงนะคะ ตัวนี้ สี่สิบสามนะคะก็แสดงให้เห็นเนาะ แล้วก็บวกกับ หนึ่งศูนย์สองสองห้าร้อยนะคะ ก็แสดงรายการให้เห็นค่ะ ประมาณนี้ก็จะได้ยอดนะคะทุกทีก็เป็นยอดที่เราแสดงตรงนี้นะคะ นะก็แค่นี้ค่ะก็คิดว่าหวังว่าเป็นประโยชน์กับพวกเราแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกปีทุกหน่วยงานนะคะ ก็คิดว่าหน้าตาแบบเดียวกัน ส่วนอย่างอื่นด้านบนเราก็ไปปรับเปลี่ยนค่ะ เป็นของเราค่ะนี่ก็ดึงข้อมูลมานะคะ หน้าหลักเราก็มากรอกชื่อหน่วยงานพวกเราค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปสอนครูปูก็จะแปะไว้อยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็เอาไปใช้งานกันค่ะทำเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกกับครูปูนี่แหละ แต่เผื่อพวกเราด้วยนะคะ